เบื้องลึกชายหมวกขาวตำรวจตอบแล้วร่วมปฏิบัติการเดี๋ยวเราไปดูภาพกันก่อนเลย วันนั้นที่บนถนนวิภาวดีเนี่ยเราจะเห็นว่ามีภาพของ ชายฉกรรจ์จำนวนหนึ่งนะหลายคนเห็นไหมครับ มาในชุดธรรมดาแต่ใส่หมวกสีขาวจนถูกตั้งฉายาว่าเป็นมินเนี่ยนขาวอะเพราะมันจะมีมินเนี่ยนเหลือง จนถูกแซวนะว่าเป็นมินเนี่ยนขาวหรือเปล่าคนก็สับสน เหมือนกับจะเป็นทหารหรือเปล่าเพราะดูเป๊ะดูเรียบร้อยดูชัดเจน แต่ก็ยังสับสนอยู่ว่าเป็นใคร ถ้ามองในแง่ดีก็เหมือนกับว่าเป็นเจ้าหน้าที่นอกเครื่องแบบแต่ถ้ามองในแง่ร้ายเป็นมือที่สาม ต้องการเข้ามาสร้างสถานการณ์หรือเปล่า ปรากฏว่าเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาพลตำรวจตรีปิยะ ต๊ะวิชัยรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะครับ เปิดเผยความลับต้องใช้คำว่าความลับแต่ไม่รู้ว่าลับหรือเปล่าแต่ถ้าประชาชนไม่รู้ก็ถือว่าลับ ไปเปิดเผยกับรายการเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand ของคุณดนัย บอกเลยนะครับว่าชายฉกรรจ์กลุ่มนี้ ซึ่งมีลักษณะตัดผมสั้นเกรียนสวมหมวกสีขาวกลุ่มผู้ชุมนุมเรียกว่ามินเนี่ยนหมวกขาวที่มักเดินเข้าไปในบริเวณการชุมนุมเป็นพวกตำรวจและทหารช่าง พูดแบบไม่กักนะครับเป็นพวกตำรวจและทหารช่าง มีหน้าที่จัดเก็บและวางสิ่งกีดขวางเช่นตู้คอนเทนเนอร์ลวดหนามหีบเพลง เจ้าหน้าที่กลุ่มนี้ต้องประเมินสถานการณ์ตลอดเวลาว่าสิ่งกีดขวางอาจมีการชำรุดเสียหายและต้องซ่อมแซมหรือว่าต้องเพิ่มเติมเพื่อรักษาความสงบทำให้ต้องเข้ามาในบริเวณดังกล่าวเป็นระยะระยะ คือพูดง่ายๆตำรวจพยายามจะบอกว่าเนี่ยเขาเป็นชุดดูแลตู้คอนเทนเนอร์ กับลวดหนาม คุณผู้ชมฟังแล้วเชื่อหรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่รู้แต่นี่เป็นข่าวที่ออกมาจากปาก ของรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล แต่อย่างไรก็ตามถ้าย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์เนี่ยนะฮะ คุณวาสนานานุ่วมอันนี้ก็เป็นนักข่าวสายทหารนะก็ถือว่าเป็นผู้ช่ำชองคนหนึ่งในวงการสื่อมวลชนบอกว่า กำลังเหล่านี้เนี่ยเป็นกลุ่มทหารนอกเครื่องแบบ ทำหน้าที่ป้องกัน กระแทกเสริมกำลังตำรวจควบคุมฝูงชน ดูแลพื้นที่ร.1 รอ.ซึ่งถูกประกาศให้เป็นเขตพระราชฐาน บอกว่าเป็นทหารเหมือนกันแต่หน้าที่เนี่ย ที่คุณวาสนาพูดเนี่ยแล้วก็ รองผบชน.พูดเนี่ยอันนี้ไม่ตรงกันนะคุณผู้ชมเนี่ยมองว่าอย่างไร นะมองว่าอย่างไร
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ